สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Som Godgirl นะคะ วันนี้เรามาพบกันใน Apple Told Apple ลูกนี้จะบอกอะไรคุณนะคะ เราจะมาดูดวงที่ค่อนข้างท้าทายนะคะทุกคนในวันนี้ซึ่งเราจะดูจาก Apple ลูกนี้ค่ะสำหรับทุกคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครที่ไม่ได้เข้ามาเจอคลิปนี้จะไม่ได้รับคำทำนายนี้นะคะ แต่ว่าคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้คำทำนายนี้เป็นของคุณค่ะ ซึ่งใน Apple ลูกนี้นะคะ จะมีคำทำนายของคุณอยู่นะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูกันว่า Apple ลูกนี้นะคะ มีลักษณะยังไงนะทุกคน เริ่มจากผล Apple ทั้งหมดก่อนนะคะ ดูนะคะ Apple ลูกนี้มีสีแดงอ่อนๆนะคะ คล้ายสีพีชนะทุกคน แล้วก็นี่คือด้านล่างด้านบนนะคะ ซึ่งนี่นะคะเป็นผิวของ Apple และสีสันของ Apple นะ ที่บอกว่าชีวิตที่ผ่านมาของคุณนะคะ จะไม่ค่อยราบรื่นหรือว่าอาจจะไม่ค่อยแบบมีความราบเรียบเท่าไหร่ ยังคงมีเรื่องราวนะคะ ที่เข้ามาแล้วก็กระทบทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นแผลในใจของคุณนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องราวที่ทำให้คุณลืมไม่ได้หรือคุณลืมเรื่องราวในอดีตยังไม่ได้นั่นเองนะคะ ถ้าใครที่เข้ามาเจอคลิปนี้แล้วยังลืมเรื่องราวในอดีตไม่ได้นะคะ แสดงว่าคำทำนายนี้เป็นของคุณนะ และ Apple ลูกนี้เป็นของคุณนะคะ เดี๋ยวนะคะ ใครที่เข้ามาเจอคำทำนายนี้จะได้รับการติดต่อสื่อสารหรือว่าข่าวสารบางอย่างจากคนที่เป็นอดีตของคุณนะคะ คนเก่าแฟนเก่าที่จะวนกลับมา ซึ่งเขายังติดอยู่ในใจของคุณ แล้วก็เป็นอะไรที่แฝงอยู่ในใจของคุณนะคะ เรียกได้ว่าถ้าเป็นความรักคนคนนี้ก็เป็นม้ามืดนะคะ ที่มาในเวลาที่ถูกต้องนะคะ เวลาที่เขาจะฉายแสงนะ ซึ่งที่ผ่านมาเขาอาจจะหายเงียบจากชีวิตของคุณไปนะคะ แล้วก็ในอดีตนะ อะไรก็ตามนะคะ ที่คุณรู้สึกว่าเป็นอุปสรรคในชีวิตนะ เป็นแผลในใจเดี๋ยวคุณจะรักษาได้แล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้นะ จะได้รับการรักษาเยียวยาคุณเห็นแผลไหมคะ จะได้รับการรักษาเยียวยาแล้วไม่ว่าจะเป็นความรักการเงินการงานสุขภาพใดๆก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งแต่ละคนก็จะมีปัญหาแตกต่างกันไป แต่เดี๋ยวนะคะ คุณจะได้รับการเยียวยาถ้าเป็นความรักก็จะมีคนเข้ามารักคุณนะคะ แต่เอ็นเอียงไปทางคนที่เป็นคนเก่าหรือคนที่วนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณแล้วนะ และสำหรับใครนะคะที่เข้ามาเจอคลิปนี้ถ้าหากว่าคุณยังเป็นคนโสดนะ ยังนะคะ เป็นคนที่ไม่มีใครเดียวนะคะ จะมีคนเข้ามาเป็นความรักของคุณหรือคุณจะได้พบคู่นั่นเองค่ะ เพราะพลังงานความรักในคลิปนี้โดดเด่นมากเลยนะคะ เป็นเรื่องราวของความรักที่จะเดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดนะคะ สิ้นสุดการรอคอย สิ้นสุดความโสดนะคะ สิ้นสุดสถานะแห่งความเหงา ความอะไรก็แล้วแต่ที่คุณจะต้องเดินคนเดียวมาโดยตลอดนะคะ เดี๋ยวคุณจะมีคนมาเดินเคียงข้างคุณแล้วนะ ใครที่รู้สึกว่าชีวิตที่ผ่านมามีอุปสรรคนะคะ ก็จะไม่มีอุปสรรคอีกต่อไปแล้วหลังจากนี้นะ ถ้าใครนะคะได้เข้ามาเจอคลิปนี้นะ ขอให้คุณเชื่อมั่นนะคะ ใน Apple และโชคชะตาที่คุณได้มารับฟังว่าจะเกิดขึ้นกับคุณจริงๆในเร็วๆนี้ค่ะ